สวัสดีครับคลิปนี้ผมก็มาชี้เป้ารถสวยๆสภาพดีท่านผู้ชมมาเลือกซื้อเลือกใช้ครับรถใช้งานรุ่นยอดนิยมนะครับรุ่นนี้อึดทนมากรถสภาพก็ยังดีพร้อมใช้เป็นรถบ้านครับรถบ้านเดิมๆเจ้าของดูแลไว้เป็นอย่างดีสมบูรณ์ บอดี้สวยครับสีสันยังสวยเงางามทั้งคัน กับราคาเพียง 45,000 บาทเท่านั้นเองสภาพดีพร้อมใช้ได้เลยครับ ตัวรถบอดี้ใหญ่กว้างนั่งสบาย เล่มเอกสารชุดโอนครบภาษีไม่ขาดนะครับภาษียันมีนา68นู่นเลยครับใช้กันยาวๆกันปีหน้า เครื่องดีเกียร์ดีครับเป็นเกียร์ธรรมดากระจกไฟฟ้าใช้ได้ครบ แอร์เย็นๆสียังสวยเพลงมีฟังไม่มีเหงา พวงมาลัย power เลยครับเลี้ยวง่ายเบาสบายขับสบายช่วงล่างดีเลี้ยวไม่ดัง เครื่อง 1,600 ซีซีระบบหัวฉีดใช้งานได้ปกติดีเลยครับรุ่นนี้อึดทนแน่นอนครับใช้น้ำมันล้วน 91 95 ไม่แก๊สนะครับเครื่องน้ำมันล้วนสดๆครับไม่แก๊ส ภายนอกสวยบอดี้สวยเงางามภายในก็สวยเช่นกันนะครับเบาะผ้าเดิมๆสะอาด ความร้อนปกติครับไม่มีปัญหาวิ่งทางไกลสบายๆน้ำไม่ดันควันไม่ไหล ท่านใดสนใจสามารถไปดูทดลองขับกันได้ครับ พิกัดดูรถอยู่อำเภอเมืองจังหวัดอุดรธานีหรือถ้าท่านใดไม่สะดวกไปดูครับทางผู้ขายมีบริการส่งให้ถึงบ้านเลยครับอำนวยความสะดวกส่งให้ถึงบ้านเลย ภายในเป็นเบาะผ้าสลับหนัง เกียร์ธรรมดากระจกไฟฟ้า กระจกเป็นไฟฟ้าทั้ง4บานนะครับอุปกรณ์อำนวยความสะดวกเพียบ ขับดีขี่ดีครับในราคามอไซค์เพียง 45,000 บาทเท่านั้นเอง ท่านใดสนใจนัดดูรถนัดทดลองขับหรือสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมสามารถติดต่อกับเจ้าของได้โดยตรงตามเบอร์โทรในคลิปได้เลยนะครับ เบอร์โทร ID Line ในคลิปได้เลย แผง control ยังสมบูรณ์นะครับ เดิมๆครบๆไม่แตกหักไม่ชำรุด ภาษีใช้กันยาวๆยันปีหน้าครับ68นั่นเลยครับ เต็มๆสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนและพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ